ทุกคนครับจะเห็นหอคอยบรรหารแจ่มใสนะอุ้ยนกสวยจ้ะทุกคนกำลังออกมาเช้าเลยนะครับตอนนี้ที่โรงแรมวาสิฏฐีซิตี้ทุกคนเดี๋ยวจะกินอาหารเช้าของโรงแรมมาดูนอนสบายมาก นะ หนาวเย็นสบายมินิบาร์ ทีวีนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินลงไปกันอาหารเช้า นี่นะฮะบรรยากาศห้องที่ที่นี่นะฮะ หรูหราไฮโซ นี่ด้านหน้านะครับทุกคน ด้านหน้าวาสิฏฐีซิตี้โฮเทลทุกคน นี่ยามเช้าทุกคนจ๋า นี่คือบขสขนส่งนะฮะขนส่งที่เดียวแหละที่สุพรรณ นะฮะขนส่งที่เดียวดูสิบรรยากาศแบบเป็นมิตรมากเลยทุกคนนะฮะแล้วก็โรงแรมวาสิฏฐีเนี่ยถัดไปก็จะเป็นธนาคารกรุงศรีไปเรื่อยๆก็จะเป็นหอนาฬิกา แต่ถ้าไปหอคอยนะฮะหอคอยยักษ์ ก็จะไปทางนี้นะครับทางขวามือซึ่งตรงนั้นถ้าเกิดว่าไปเรื่อยๆถนนนางพิมพ์ถนนหมื่นหารหมื่นหารก็จะเป็นเส้นทางที่มีร้านอาหารเช้าอร่อยก็คือร้าน ดินทรายทุกคน ร้านดินทรายทุกคน แล้วก็ก่อนจะถึงดินทรายจะเลี้ยวตรงนั้นน่ะนะฮะก็จะเป็นร้านข้าวหมูแดงก็เรียกว่าข้าวหมูแดงลงเรือสูตรน้ำพริกเผานี่อ่ะ วาสิฏฐี นะฮะตรงนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ไป หอนาฬิกาแต่ตรงนี้เองเหลืองๆเห็นไหมฮะเหลืองๆก็จะเป็นโรงแรม Loft Residence นะก็จะเป็นเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ Loft Residence เป็นโรงแรมแบบบูติก เป็นโรงแรมบูติกนะฮะโรงแรมหรูบูติกนะฮะแต่ถ้าโรงแรมระดับตำนานวาสิฏฐีที่อยู่มานานแล้ว เออเวลามาสุพรรณแนะนำใครไม่มารถส่วนตัวมารถตู้ง่ายมากเลยทุกคนร้อยกว่ากิโลจากกรุงเทพเองนะฮะทุกคนเนี่ยบขสอยู่ตรงข้ามกันกับวาสิฏฐีอยากจะไปกินอาหารเช้าด้วยนะฮะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญ มาที่นี่เราบอกตรงนะอยากมาอีกเพราะมันมาง่ายนะฮะนั่งรถไปบึงฉวากก็หกสิบกิโล นั่งรถไปเอ่อวัดป่าเลไลก็สองแถวสิบบาท แล้วก็วัดป่าเลไลก็จะมีเอ่อ มังกรสวรรค์อุทยานเส้นนั้นจะมีมังกรอุทยานสวรรค์นะฮะจะมีเอาแกงใต้ร้านอาหารใต้นะฮะทุกคน แล้วก็มีเอ่อตรงนั้นก็จะเป็นทางไปเก้าวัดมีวัดแคซึ่งเป็นวัดขุนแผนนะฮะบ้านคุ้มขุนแผนสวยมากทุกคนแล้วก็ไปวัดอะไรอะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุซึ่งก็สวยมากเลยทุกคนไปเก้าวัดตรงนั้นก็จะมีวัดแบบมีประวัติน่าสนใจมากโดยเฉพาะวัดแคที่มีตัวต่อยักษ์ไงมีรูปปั้นนะฮะหลวงปู่คงนั่งอยู่บนตัวต่อยักษ์เขาบอกว่าใครไปรอดใต้ท้องก็จะเป็นสิริมงคลแล้วก็จะมีต้นมะขามยักษ์อายุพันกว่าปีนะที่เขาบอกว่าในตำราขุนช้างขุนแผนเนี่ยนะนวรรณคดีเขาบอกว่าขุนแผนเคยเอาใบมะขามเสกไง อันนี้เล่าไปหลายรอบแล้วเสกเป็นเอ่อเป็นอาวุธต่อเออเป็นตัวต่อสู้กับศัตรูอะไรประมาณนี้นะฮะไว้เราจะไปงวดหน้ามาแน่นอนนี่ต้นเหลืองปรีดียาธรทุกคนเดี๋ยวไปกินอาหารเช้าไปดูหน้าตาอาหารเช้ากันทุกคน นี่จ้าทุกคน นี่จ้า นี่จ้า นี่ฮะหน้าตา จะมีข้าวต้มด้วยแล้วก็ แกงจืดหมูทุกคนที่นั่ง ดูสิทุกคน มีข้าวผัดด้วยจ้ะทุกคนข้าวสวยก็มีนะจ๊ะ มุมสลัดมุมสลัดอุ้ยรสมากอาหารเช้ารสที่ดีที่สุดเลยทุกคน นะคนยังไม่ตื่นกันเลยทุกคนเราแอบมาถ่ายก่อนนะทุกคน เออ เรานั่งเราจะมองเห็นบขสทุกคนรถเมล์ขาวเห็นไหมฮะขับรอบเมืองเลยบอกไปบขสไป เอ่อตลาดอ๋อตอนนี้ตลาดเก่าตลาดใหม่ทุกคนเขาบอกว่าตลาดเนี่ยควรไปนะฮะเพราะตลาดสวยแล้วก็มีสินค้าที่หลากหลายน่าสนใจแล้วก็จะมีรถเมล์เหลืองเอ่อไม่โทษรถบขสเอ่อรถอะไรรถสองแถวสีเหลืองที่จะไปวัดป่าเลไลขึ้นฝั่งนู้นได้เลยทุกคนสิบบาทนะทุกคน อืม เดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะทุกคนครับไว้ติดตามกันนะฮะขอบคุณมากๆใครติดตามก็ขอให้โชคดีนะฮะใครกดไลค์กดแชร์ทักทายมาก็ขอให้พระคุ้มครองด้วยจ้า